สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โทรา Tarot วิ่ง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 กุ้งกิ้ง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  <laughs> มีคนมานอนให้กำลังใจทุกคนอีกแล้วเช่นเคยก็พลังงานคลิปนี้นะคะ ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าไข่จะเอาไพ่แบบชุดใหม่ๆ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี้มาใช้แบบทั้งนั้นเลย แล้วก็อ่ะมาลองดูกันนะ เพราะว่าไข่เพิ่งทำไพ่ของตัวเองใหม่ด้วยเป็นไพ่ชื่อ Soulmate Message นะคะ มาดูกันเพราะพลังงานตรงนี้เป็น energy ที่ส่องพลังงาน random ที่ Who is your soulmate เย้ เย้เย้เย้วูวูว้าวพลังงานนี้นะคะเป็น energy ของการส่องดู soulmate สิว่า เออ random ตรงนี้จะสื่อถึงอย่างไรบ้างของ soulmate หลาย ๆ ท่านตรงนี้ ลองมา pick a card กันดู ลองมาเลือกกองกันดูว่าเป็นยังไง ไข่จะมีให้เลือกสามกองนะคะ ตามรูปหน้าปกที่ไข่ขึ้นในคลิป ที่เป็นปกคลิปเลยอะ่ะ ฉะนั้นคือหลาย ๆ ท่านตรงนั้นถ้าอยากดูชัด ๆ ไปไปดูตรงนั้นได้ด้วยนะคะ ไปดูหรือว่าเดี๋ยวไข่จะมีแบบว่าอาจจะเป็นภาพภาพอ่ะดูภาพตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ตรงนี้ดูนะ ว่ากองหนึ่งกองสองกองสามเลือกหินดูว่าจะเอาอะไรนะคะ ทีนี้ลองมาดูซิว่าหลายๆคนต้องการอะไรกันบ้างตรงนี้ เริ่มที่ กองแรกนี้นะคะ หินตัวนี้ หินสีนี้นะคะ หินสีนี้ หินสีนี้นะ กองแรกกองที่สองหินสีนี้นะคะ นี่ หินสีนี้ แล้วก็กองที่สามหินสีนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ พอเรียงกันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ลองดูสินะ อัน อันที่หนึ่ง ตรงนี้สี สีออกแดงๆ ส้มๆ นะคะ แล้วก็อันที่สองตรงกลางสีขาว อันที่สามออกสีเข้มสีดำ ลองดูนะคะว่าเลือกอะไร หนึ่ง สอง สาม เลือกนะ อ่า โอเค ทีนี้พลังงานตรงนี้นะ มาดูกันนะคะว่าพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Who is your soulmate มาดูกันสำหรับผู้ที่เลือกกองแรกนะคะ หินก้อนก้อนแรกนี้สีนี้นะคะ กองที่หนึ่งก็จะเป็นอ่าไพ่เริ่มที่พลังงานนี้ก่อนไพ่มีหกเหรียญนะคะ พลังงานนี้เป็น energy ของคนที่สามารถเกี่ยวข้องกับธาตุดินกับพฤษภมังกรได้ ตัวคุณอาจจะเป็นธาตุดินหรือเขาที่เป็น soulmate ของคุณเป็นพลังงานธาตุดินกันพฤษภมังกรได้อยู่ตรงนี้ มีพลังงานของ energy ของความ balance อยู่ตรงนี้ด้วย หรือความ mature บางอย่างอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คืออด้วยพลังงานของธาตุดินนะเนาะ มันก็จะเป็น energy ค่อนข้างที่จะมีพลังงานแบบว่าความความอุดมสมบูรณ์หรือความ balance หรือความแบบ energy แบบ maturity อยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางท่านตรงนี้ ทีนี้พลังงานตรงนี้มีอย่างไรบ้าง มันแปลกมากที่มันมีไพ่นี้ขึ้นมาต่อ ไพ่พลังงานไพ่เซตตรงนี้ ไพ่มีดูนะ เมื่อกี้ไข่เพิ่งบอกว่าเป็นธาตุดินใช่ป่ะ ไพ่มี earth sign ขึ้นมาเฉยเลยอะ Earth sign เนี่ยธาตุดินค่ะ กันย์พฤษภมังกร soulmate ในคู่นี้ soulmate ในคลิปนี้อ่ะโทษ soulmate ในกองนี้เนี่ย อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวกับธาตุดินได้ในกองที่หนึ่งตรงนี้นะคะ กันย์พฤษภมังกร อืม แล้วก็พลังงานนี้มี energy mysterious คือเป็นเหมือนคล้ายๆกับคนเหล่านั้นที่เป็น soulmate ตรงนี้เนี่ย ในกองนี้เป็นพวกที่แบบ คนที่ดูลึกลับน่าค้นหาดูซับซ้อนหรืออะไรบางอย่างตรงนี้แหละ มันมีความแบบเอ่อ คือเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับคนคนหนึ่งที่บางทีแบบมีความแบบว่าไม่ได้เปิดเผยหรือว่า open มากนัก มีความแบบลึกลับน่าค้นหา มีสิ่งดึงดูดบางอย่างที่เป็นความแบบ เพราะเพราะพลังงานธาตุดินบางครั้งจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ด้วยอิทธิพลของพลังงานดินนะเนาะ มันก็จะเป็นพลังงานที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าแบบเหมือนพวกไพ่พลังงานไฟ หรือพวกพลังงานไพ่บาง energy บางกลุ่มบางธาตุบางคนที่แบบเปิดมากๆ หรือ open มากๆ มันก็จะมีพลังงาน mysterious อยู่ตรงนี้ได้สำหรับบางท่านตรงนี้ที่เป็น soulmate ในกองนี้ ทีนี้พลังงานมี energy นี้ spontaneous นะคะ คือเป็นคนชิลๆ เป็นคนที่ไม่ได้มีแบบแผนอะไรมากมาย อืม เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบที่ว่าเหมือนแบบอ่า แบบมีความสุขแบบชิลๆ แล้วก็อ่า ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอ่า เขาเรียกว่าบางครั้งการใช้ชีวิตคือไม่ได้จำเป็นจะต้องมีเรื่องที่เคร่งเครียดมากเกินไปทุกอย่างทุก step ขนาดนั้นอะไรแบบนี้เออนะมันจะมีพลังงานนี้ทีนี้ต่อมามีไพ่นี้ พลังงานตรงนี้ในไพ่ที่เป็น physical นะคะ physical ก็คืออ่าเซตนี้ ดูนะมีไพ่มี cleft chin ค่ะบางคนตรงนี้ที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย soulmate ตรงนี้อาจจะมีพลังงานลักษณะแบบนี้ได้คือ cleft chin ก็คือ butt chin ก็คือพวกที่มีเหมือนคล้ายๆกับคางแบบเหมือนบุ๋มๆหรือคางเหมือนแบบ ตรงเนี้ยนึกออกปะเออนิดนึงมันจะมีบางคนที่มีพลังงานที่เกี่ยวกับแบบแบบนี้ได้สำหรับกองนี้พลังงานนี้มี energy นี้ด้วย light blonde hair บางคนตรงนี้เกี่ยวกับพวกพลังงานที่แบบ สีผมบลอนด์สีผมสว่างบลอนด์ตรงนี้อาจจะเป็นสีผมจากเกิดจากธรรมชาติก็ได้หรืออาจจะเป็นเกิดจากที่สีผมบลอนด์ที่ทำผมนะคะเอออาจจะเป็นพลังงานแบบนี้ได้สำหรับบางคนที่เป็นลักษณะของ energy แบบ soulmate ของกองแรกนี้คือต้องบอกว่าพลังงานตรงนี้ บางไพ่มันอาจจะลิงก์กันกับ soulmate ลักษณะของพวกคุณได้หรืออาจจะตรงกันทั้งทุกไพ่เลยก็ได้มันพลังงานมันแชร์กันมันเป็น random นะคะเพราะฉะนั้นคือเปิดใจกว้างๆมากๆนะนี่พลังงานมี short นะคะบางคนตรงนี้อาจจะเป็นแบบ soulmate ที่แบบว่าส่วนสูงไม่ได้สูงมากนักอะไรแบบนี้อืม ทีนี้พลังงานของตรงนี้นะคะเป็นไพ่ที่ไข่ทำเอง soulmate message นะคะทุกคนอ้ายดีใจ ก็พลังงานมีข้อความจาก soulmate ตรงนี้นะคะ soulmate ของผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งตรงเนี้ยเขาบอกคุณว่า baby I'm thinking about you เขากำลังคิดถึงคุณค่ะ เขากำลังนึกถึงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณตรงนี้นะคะโอ้ยน่ารักอ่ะอ่ะโอเค ทีนี้มาดูกันกองที่สองกองที่สองสำหรับผู้ที่เลือกอันนี้นะ หินก้อนนี้ หินสีแบบออกขาวๆตรงนี้นะคะ มาดูหน่อยซิพลังงานมีอย่างไรบ้าง ไพ่มีสิบดาบ ไพ่นี้คือพลังงานธาตุลม คนในคลิปเอ่อโทษ <laughs> คลิป คนในกองสองตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานที่คุณเป็นพลังงานลมที่เป็นเมถุนตุลกุมหรือคนที่เป็น soulmate คุณเป็นเมถุนตุลกุมเลยค่ะ เน้นที่พวกเขาโดยตรงเลยนะ ส่วนมากจะเน้นที่พวกเขาเพราะมันเป็นพลังงานของการส่อง energy ที่เป็น soulmate ใช่ป่ะ ก็จะเน้นที่พลังงานของพวกเขาเป็นธาตุลม แล้วก็ พลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆกับคนที่ผ่านอะไรบางอย่างในอดีตมา หรือการผ่านอุปสรรค หรือผ่านความแบบ feeling แบบอ่า feeling ความเจ็บปวดในในไลฟ์สไตล์ของเขาที่ผ่านมา หรืออาจจะเป็นพลังงานชีวิตรักในในอดีตที่ผ่านมาที่แบบว่ามันมีในเรื่องของความรู้สึกแบบอ่า fail หนักๆ ความรู้สึก heart broken หรือความรู้สึกเหมือน backstabber อะไรบางอย่างที่แบบเป็นความหักหลังเสียใจ เป็นในเรื่องของความผิดหวังหนักๆ อะไรแบบนี้ผ่านอะไรแบบนี้มาได้ หรือเขาเรียกว่าคนที่ผ่านเรื่องดราม่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพลังงานแบบนั้นเสมอไป มันหมายถึงพลังงานของคนที่สามารถผ่านเรื่องราวดราม่าเยอะๆได้อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ พลังงานตรงนี้ก็เลยมีพลังงานลักษณะแบบนี้ค่ะ ไพ่ขึ้นมามีอะไรบ้าง อ่า มีพลังงานที่เป็น energy travel and adventure นะคะ บางคนตรงนี้เนี่ย คนที่เป็น soulmate ของผู้ที่เลือกกองที่สองเนี่ย สามารถที่แบบเป็นพวกแบบเช่น ชอบท่องเที่ยว ชอบเดินทาง ชอบออกทริป ชอบผจญภัย แล้วบางคนตรงนี้อาจจะเป็นพวกแบบ soulmate ในคู่ในกองนี้ อาจจะเป็นคนที่ผ่านการแบบ เดินทางมาในหลาย ๆ ประเทศได้ หรือทำงานที่ต้องมีการเดินทาง งานของเขาเกี่ยวกับการเดินทาง งานของเขาเกี่ยวกับในเรื่องของไกด์ งานของเขาเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องของต่างประเทศอะไรแบบนี้ได้ด้วยอยู่ตรงนี้ อืม ตอนนี้มี energy นี้ด้วยค่ะ performing art เป็นพวกที่เป็น soulmate ที่เกี่ยวกับพวกสายบันเทิง สายการแสดง สาย perform performing สายศิลปะ สาย art สายในเรื่องของการแสดงต่างๆ ไม่ว่าพวกไพ่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นสายแสดงแบบนั้นอย่างเดียวเท่านั้น มันแปลได้หลายๆอย่างมากๆ คือก็คือพวก performing art มันแปลได้ กว้างก็คืออย่างเช่นพวกแบบอ่า per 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 perform เวลา perform หรือโชว์มันเป็นได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดนตรี นักร้องหรือการแสดงหรือโชว์อะไรก็ตามแต่ทุกรูปแบบเลย มันมีพลังงานลักษณะนี้ได้ด้วย บุคคลที่คุณเกี่ยวข้องที่เป็น soulmate เขาอาจจะมี skill แบบนี้ หรือเขาอาจจะทำงานในสายนี้ หรือเขาอาจจะมีความชอบอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้พลังงานมี energy family and friends คือคนคนนี้เนี่ยมีอะไรบางอย่างที่เป็น energy ที่รักครอบครัว รักเพื่อน แคร์ครอบครัว แคร์เพื่อน หรืออาจจะเป็นพลังงานที่แบบเป็นคนลักษณะที่ว่า family and friends first priority อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ เออ นะเหมือนแค่กับว่าเขามีความแบบเขาเรียกว่าเขามีความรู้สึกที่เชื่อมั่น เชื่อใจและไว้ใจและศรัทธาในพลังงานของครอบครัวและเพื่อนมาก ๆ เลย อยู่ตรงนี้แม้ให้กับว่าบางคนตรงนี้มีความรู้สึกที่เพื่อนเนี่ยเหมือนครอบครัวด้วย หรือพลังงานของครอบครัวที่มี energy ที่เขาแคร์อะไรแบบนี้อยู่ตรงนี้นะคะ เออ มีพลังงานในลักษณะแบบนี้นี่ energy ตรงนี้มีพลังงานอ่าไพ่มีอย่างไรบ้างของ physical trait ในกองสองนี้นะคะ มีไพ่มี gray hair อ่ามีผมออกลักษณะสีเหลือบๆหรือสีค่อนข้างที่จะแบบไปในทางเทาอะไรแบบนี้นะคะ ก็บางคนตรงนี้มันอาจจะเป็นบางคนที่แบบว่าอย่างเช่นชอบทำสีผมเหลือบๆอะไรแบบทางนี้ได้ด้วย บางคนมีนะ เป็นพวกแบบคนที่มีอายุแล้วแบบว่าทำสีผมในลักษณะนี้ เพื่อให้มันกลบอะไรอย่างแบบอย่างเช่น แบบอย่างเช่น โทษกบหงอกหรืออะไรแบบเนี้ยให้มันเป็นแบบเหลือบแบบนี้ไปเลย หรือบางทีบางบางคนตรงนี้เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือว่าเขาเป็นคนที่แบบเหมือนคล้ายๆกับ ต้องบอกว่ากองนี้เป็นอีกกองหนึ่งที่ เป็นคนที่สามารถที่จะมีอายุขึ้นมาได้หน่อยเลยอะเพราะว่าด้วยความที่มี gray hair อยู่พลังงานในกองตรงนี้ด้วยนะคะ แต่มันเป็นพลังงานได้กว้างๆบางคนตรงนี้ gray hair อาจจะไปตรงกับคู่รักของบางคนที่คุณมีอายุ เป็นคู่รักมีอายุ แต่อาจจะเป็นบางคนที่มาเลือกกองนี้แล้วแบบคุณอาจจะไปตรงกับไพ่อื่นๆก็ได้อยู่ตรงนี้ พลังงานมี energy ของ very curly hair ด้วย เป็นพลังงานของผมที่แบบว่าแบบมีมีเอ่อ curve มี curl แบบหยิกอะไรอย่างนี้มากๆอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เหมือนคล้ายๆกับเอาง่ายๆว่าผมไม่ได้ตรงอะ่ะ เป็นคนที่ไม่ผมตรงนะคะ หรือเรียกอีกในนึงก็คือเป็นพวกผมหยักศกได้อะไรแบบนี้ได้ด้วย อืม ทีนี้พลังงานมี energy ต่อมาเป็นไข่เปิดสุ่ม สาม ใบของ physical ของแต่ละกองนะพลังงานมี black skin ก็คือว่าบางคนในกองนี้ไม่ใช่ทุกคนนะ <laughs> ไม่ใช่ทุกคนในกองนี้ที่จะมีแบบคู่หรือ soulmate ที่เป็น black skin แต่มันจะมีบางคู่ บางคู่รักของกองนี้บางคนเป็นคนที่เป็นผิวพื้นผิวแบบนี้ เป็นพื้นผิวเข้ม เป็นพื้นผิวสีอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อืม ทีนี้พลังงานของข้อความจาก soulmate ของผู้ที่เลือกกองนี้นะคะ ได้แก่ไพ่ you complete me ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่มาเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับเขา เป็นคนที่มา complete เขาให้เขาสมบูรณ์ เติมเต็มให้สมบูรณ์ อยู่ตรงนี้ พลังงานน่ารักมาก ขอบคุณข้อความ soulmate นะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานกองที่ สาม กันต่อ กองที่ สาม เป็นอย่างไรกันบ้างที่
โอเคกอง
สาม นะคะสำหรับผู้ที่เลือกอันนี้นะคะ หินสีออกสีดำตรงนี้นะคะ กองสุดท้ายแล้วอ่ามาดูกันซิพลังงานตรงนี้มีไพ่อะไรบ้าง มีพลังงานของ energy นี้ค่ะ Queen of Swords นี่คือไพ่ ราชินีถือดาบ นี่คือไพ่ตัวแทนอีก energy หนึ่งที่เป็นธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ พวกเขาเหล่านั้นเป็นพลังงานที่เป็น soulmate ของพวกคุณที่เป็นชาวธาตุชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือไพ่เนี้ยมันจะมีบางคนที่มีลักษณะของการที่ว่าเป็นคนเด็ดขาดหรือเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าหนึ่งมีคติ มีไอเดีย มีทัศนคติ มีอุดมคติ มีอุดมการณ์มีเหตุผลของตัวเอง มีอีโก้ของตัวเอง มีอะไรอย่างนี้บางคนบางคนในคลิปนี้เอ่อโทษบางคนในกองนี้อาจจะเกี่ยวกับพลังงานของคนลักษณะนี้ได้ด้วย แล้วก็ ต้องบอกว่าพลังงานนี้มันจะเป็น energy ของแบบพวกคนที่มีความที่เขาเรียกว่า independent บางอย่างสูงอยู่ในตัวเองแฝงใน energy ใบนี้ด้วยส่วนหนึ่งมากๆเลย หรือถ้าเรียกว่าถ้าอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ใช่ หรืออะไรที่แบบเขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้แบบถูกจริตถูกต้องถูกใจหรือถูกถูกหลักการของเขาหรือไม่แบบเหตุผลหลายๆอย่างไม่หมายถึงว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคนตรงเนี้ยที่เป็นพลังงานสมัยของคุณอะ คนคนนี้สามารถที่จะตัดหรือคัดคนบุคคลอื่นๆในชีวิตของเขาได้อย่างง่ายดายเออเพราะด้วยความที่เขาแบบเป็นพลังงานแบบนี้ที่แบบ independence หรือเป็นพวกพลังงานที่มี energy แบบว่าการตัดสินใจบางอย่าง หรือมีลักษณะของทัศนคติบางอย่างที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดในการตัดสินใจกับบางเรื่อง หรือการใช้ชีวิตหรือมุมมองของบางของบางเรื่องในชีวิตของเขาทีนี้พลังนี้มี energy อ่ะดูนะคะ มีไพ่อะไรบ้าง มี ไพ่มี faithful คือเป็นพลังงานของ energy ของความแบบ ต้องบอกว่าไพ่ของคนคนนี้ soulmate ของผู้ที่เลือกกองนี้บางท่าน มีคนบางคนตรงนี้ที่แบบ เขาเป็นคนที่จริงจังซื่อสัตย์จริงใจ หรือมีพลังงานของการที่แบบว่า ถ้ามี commitment ก็คือตามนั้น ถ้า เลือกหรือตัดสินใจก็คือตามนั้น ถ้าสมมติว่าอยากจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นลักษณะของ energy ที่ผูกพัน มีความมั่นสัญญา มี commitment หรือมีอะไรแบบที่แบบซื่อสัตย์หรือตกลงอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นพลังงานเป็นลักษณะไปตามนั้นสำหรับ soulmate ของผู้ที่เลือกกองนี้นะคะ มีมีพลังงานของ energy faithful อยู่ตรงนี้สูงมาก อืม faithful ความเชื่อมั่น ความไว้ใจ ความซื่อสัตย์ในความรักความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ได้พลังงานมี light hair พลังงานตรงนี้เป็น energy ของ energy ผมสีสว่าง light light hair ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นสีสว่างแบบสีแบบบลอนด์สว่างไปเท่านั้น แต่มันคือสีอะไรก็ได้ที่ออกสีสว่างโทนสว่าง แล้วก็ไปในโทนที่เป็นเน้นในพวกของสีเฉดแบบสว่างไปในโทนของบลอนด์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน คืออย่างที่ไข่เกริ่นไปก็คือว่ามันไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นบลอนด์เท่านั้น มันเป็นสีอะไรก็ได้ที่ออกสีสว่างอยู่ตรงนี้สำหรับคนที่เป็น soulmate บางท่านตรงนี้นะคะ มีไพ่ quiet time พลังงานตรงนี้จะเป็นแบบคนบางคนตรงนี้ที่เป็น soulmate ของคลิปเนี้ยเอ่อโทษ soulmate ของกองเนี้ย มีบางคนตรงนี้ที่เป็นคนที่จะแบบมีพลังงานของความเงียบ เป็นคนที่บางทีอาจจะมีความเงียบๆหรืออาจจะเป็นพลังงานช่วงบางอย่างของผู้ที่เลือกกองนี้ ผู้ที่เลือกกองนี้สามารถมีช่วงจังหวะของการที่แบบคุณมีช่วงจังหวะเงียบ quiet time กับคนที่เป็น soulmate กับคุณ อยู่ในพลังงานกองนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน อืม นะ อันนี้พลังงานตัวนี้มีอย่างไรบ้างใน physical นะคะ มีไพ่ white skin พลังงานของ soulmate ในในกองนี้ บางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับคนขาวได้ค่ะ คนผิวขาวนะคะ คนผิวออกโทนแบบสว่างขาวอยู่ตรงนี้นะคะ ไพ่พลังงานตรงนี้ ต่อมานะคะ มีสี eye ถึงมีสีสีตาถึงสองสีนะคะ มี green eyes กับ dark blue eyes ก็คือสีออกสีโทนเขียวกับสีโทนออกสีน้ำเงินเข้มนะคะ ก็จะเป็นสีเกือบคล้ายๆกันนั่นแหละ มันคือเหมือนสีพวกน้ำทะเลอะสีเหลือบๆทั้งนั้นนะคะ มีพลังงานในลักษณะนี้แฝงอยู่ใน energy ของของกองนี้ ทีนี้ปิดท้ายด้วยข้อความ soulmate ของผู้ที่เลือกกองที่สาม You mean more to me every single day. You mean more to me every single day. คุณมีความหมายต่อฉันในทุกๆวันเลยอะคุณคือคนที่มีความสำคัญกับฉันทุกๆวัน ในทุกๆวันนี้คุณคุณคือคนสำคัญของฉันอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีพลังงานในสายแบบนี้ที่เขาแบบต้องการจะสื่อหรือส่งมาถึงคุณตรงนี้ บางทีอาจจะเป็น soulmate ที่คุณน่ะเจอคนแบบนี้แล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเป็น soulmate ในอนาคตที่รอการมาเจอกันตรงนี้ พลังงานของบางบางอย่างตรงเนี้ยบางทีมันอาจจะแบบไพ่บางอย่างมันอาจจะตรงกับ soulmate ของคุณได้บางพลังงานบางไพ่ แต่บางคนก็อาจจะเป็นไพ่ทั้งกองตรงหมดเลย หรืออาจจะเป็นพลังงานของบางคนตรงแบบพลังงานหนึ่งสองใบอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> มีคนร้องแล้วว่า <laughs> ยังไง มันยังไง มันยังไงฮะมันยังไง มันยังไงฮะมันยังไงฮะเออโอเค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 ลูกอ่ะโอเค เรียบร้อยนะคะ เอา pick a card มาให้แล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน เดี๋ยวไง เดี๋ยวไข่ขอตัวไปก่อน เพราะว่ามีคนแบบงุงงิงแล้วตอนเนี้ยงุงงิงใหญ่แล้วนะอืมงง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 งิงอยากมองกล้องเหรอ อยากมองกล้องเหรอฮะ สวัสดีทุกคนสิ ผมไปก่อนนะครับ ผมงอแงแล้วครับ <laughs> โอ้ไม่งอแงหรอกนั่งนั่งดูแม่อัดคลิปมาหลายคลิปแล้วเนี่ย เงียบมาหลายคลิปแล้ว น่ารักมากเลยเอเดน เด็กดี เด็กดีนะลูก เด็กดีนะคะ เด็กดีนะคะจึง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 อ๋อเดี๋ยวไปเปลี่ยนผ้าอ้อมดีกว่าเนาะ ไปเปลี่ยนผ้าอ้อมดีกว่า อย่าดึงผมแม่นะอย่าดึงผมแม่ <laughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเอาพลังงานอื่นๆมาให้อีกนะคะ รอติดตามกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอเดน บ๊ายบาย สวัสดีครับ